อย่างน้อยเราต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเปลี่ยนแล้วเราทำให้เขาเห็น เขาก็จะเปลี่ยนตาม ต่อมาเราต้องคอยกำกับดูแลการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันอยู่ที่วัฒนธรรม มันก็ต้องบริหารวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง คือณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเน้นก็คือการทำแบบ Data Analytic มากขึ้น การตัดสินใจอยู่บนฐานข้อมูล ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นอธิการบดี มันก็ทำได้มากขึ้น การศึกษาเปลี่ยนไปเยอะนะครับคำว่า disruption หรือว่า disruptive technology เนี่ยการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ของระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ย มันทำให้ระบบการศึกษาเนี่ยต้องเปลี่ยนตาม โลกในยุคที่สี่เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของดิจิทัลมากขึ้น เราก็มีอินเทอร์เน็ต มาในยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กเรามี Facebook มี ไลน์ มีระบบ Wi-Fi โทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้าสู่ยุค ห้าจี ดังนั้นระบบการเรียนการสอนของทั้งโลกเนี่ยจึงเปลี่ยนแปลงไปในสู่ระบบของออนไลน์มากขึ้น และระบบของการทำงานจริง หาแนวคิดใหม่ๆแบบแบบสตาร์ทอัพเริ่มเข้าไปสู่นวัตกรรม ดังนั้นระบบของเมืองไทยเองเนี่ย การศึกษาจึงเริ่มเปลี่ยนแนวทางและถูกเร่งมากขึ้น เพราะว่าเด็กทั้งโลกและเด็กไทยนั้นเข้าสู่ยุคดิจิทัลตั้งแต่เกิด การเรียนรู้ผ่าน Google หรือการเรียนรู้ผ่านโลกออนไลน์เนี่ย มีการเรียนรู้สูงมาก ดังนั้นเนี่ยมหาลัยของต่างประเทศเองจึงเริ่มปรับระบบการเรียนการสอนเป็นเรื่องของออนไลน์มากขึ้น ระบบการเรียนการสอนจึงเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ และทำให้โลกการศึกษานั้นเข้าไปสู่ยุคที่สี่ ที่จะต้องเน้นใช้ดิจิทัลมากขึ้น และเข้าไปสู่ยุคที่เด็กนั้นมี การเรียนรู้ตลอดชีวิต และเรียนรู้ข้อมูลจริง เรียนรู้ข้อมูลที่ปัจจุบันทันด่วน เพราะฉะนั้นระบบการเรียนการสอนจึงเปลี่ยนจาก teaching มาเป็น coaching หรือ mentoring ซึ่งระบบ coaching ก็คือแนะนำนะครับภายใต้ศักยภาพที่เขามีการโค้ชเด็กหนึ่งต่อหนึ่ง โค้ชเด็กแบบเป็นกลุ่มเป็นทีม แต่ระบบการเรียนการสอนที่มหาลัยหอการค้าไทยจะเน้นเนี่ยเรื่องของ mentoring ก็คือเรานอกจากโค้ชแล้วเราจะต้องใส่ใจ ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็ก ตั้งโจทย์ให้ไปลองทำและเมื่อเด็กเล่ากลับมา เราก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ซึ่งระบบนี้เนี่ยนะครับทางหอการค้าไทยเองเนี่ยได้ใช้ในการที่จะบ่มเพาะธุรกิจเป็นธุรกิจพี่สอนน้อง ดังนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เข้ามาสู่รอบรั้วของมหาวิทยาลัย เชื่อว่าภายใน ห้า ปีนับจากนี้เนี่ยระบบการศึกษาแบบออนไลน์จะมีความโดดเด่น และ เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ตลอดจนคนทุกรุ่นเนี่ยจะเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ได้มากขึ้น และจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าสถาบันการศึกษาคงจะปรับระบบเป็นระบบของไฮบริดก็คือเรียนออนไลน์ส่วนหนึ่งและ face to face ส่วนหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าสมดุลของประเทศไทยที่จะวิ่งเข้าสู่ระบบของการเรียนแบบดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย ยังต้องใช้เวลาอีก สิบ ปี สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเด็กเนี่ยเรียนรู้และตอบสนองในโลกใบนี้เนี่ยเขาหยิบสิ่งแรกที่เข้ามาดูก็คือโทรศัพท์มือถือใช้ชีวิตกับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นมหาลัยหอการค้าไทยจึงเปลี่ยนในรูปแบบ สิบ ปีที่แล้วคือเด็กที่เรียนกับเรามี iPad และเราก็สร้างการเรียนการสอนในระบบ iPad ที่เรียกว่า iTunes U ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเรามีการจราจรหรือ traffic การเรียนรู้หรือการมีข้อมูลที่เด็กทั้งไปดูแล้วก็มีวิชาเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากมหาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยได้รับรางวัล Distinguished University จาก Apple สอง สมัยซ้อน แล้วก็มีข่าวว่าในปีที่ สาม เราก็มีโอกาสลุ้นที่จะได้ Distinguished University ดังนั้นมหาลัยหอการค้าไทยเองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนที่จะเน้นออนไลน์มากขึ้น เรามีคณะวิทยาพัฒน์ที่เปิดการสอนออนไลน์ แล้วเราก็ก้าวเข้าไปในเรื่องของการเปิดหลักสูตรปริญญาตรีแบบระบบออนไลน์ ในหลายสาขา แต่ message ถัดไปก็คือว่าเราจะ วางตัวเองเป็น เอ อาร์ วี อาร์ Training Center ให้ได้ภายใน ห้า ปี เติมเรื่องของ เอ อาร์ เข้าไปในระบบการเรียนการสอน ซึ่งนั่นหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยเด็กเนี่ยเด็กนักศึกษานั่งอยู่ในห้อง แต่เขาสามารถที่จะเดินทาง ไปเรียนรู้ที่ประเทศต่างๆได้ โดยที่มีปลายทางเนี่ยใช้อุปกรณ์ ทางด้าน เอ อาร์ ที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเห็น บรรยากาศที่เป็นสถานที่จริงได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้ประสานกับ True ที่จะพัฒนาให้มหาลัยเป็น ห้า จี University และเรากำลังจะคุยกับ Apple ว่าเราอยากจะได้ โค้ชหรือว่าเทรนเนอร์จากอเมริกา เข้ามาที่จะช่วยพัฒนา เอ อาร์ วี อาร์ Training Center ของเรา ซึ่ง Apple ก็รับไปพิจารณาอยู่ แต่สิ่งที่เราผูกพันแล้วเนี่ยก็คือกับบริษัท True ที่จะพัฒนาเรื่องนี้นะครับ เราจะสร้าง เอ อาร์ Lab ที่มหาลัยการค้าไทย ระบบของการที่เรียนผสมผสานกับการ practice กับดิจิทัลเข้าไปสู่กระบวนการเรียนการสอนหลักนะครับ เราเน้นในเรื่องของผู้ประกอบการ ซึ่งเรามีศูนย์ที่เรียกว่า ไอ ดี Center คือ Innovation Driven Entrepreneur ซึ่งศูนย์นี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือมาจากตัว เอ็ม ไอ ที ซึ่งมหาลัยการค้าไทยเองเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวในประเทศไทย ที่เข้าไปอบรมในโครงการ เอ็ม ไอ ที Leap นะครับของตัว เอ็ม ไอ ที ตอนนี้เนี่ยเราเอาวิชาที่เกี่ยวกับทางด้านการพัฒนาธุรกิจเนี่ยเราเรียกว่า ไอ ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้กับเด็กปีหนึ่งของมหาลัยทุกคนให้เข้าสู่กระบวนการนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นวิชาเลือกให้กับเด็กเนี่ยได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ทางด้านธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความคิดทางด้านธุรกิจ ซึ่งเราจะเน้นการ practice และก็เราก็เปิดการสอน Design Your Life ซึ่งเรา Design Thinking มาจาก Stanford ซึ่งเด็กเนี่ยจะสามารถที่จะเรียนรู้ว่าเขาควรจะใช้ชีวิตอย่างไร เขาควรจะกำหนดทิศทางของตัวเขาอย่างไร จะทำธุรกิจอย่างไร เพราะเราจะเน้นเรื่องของการปฏิบัติจริงมากขึ้น อีกอันนึงก็คือเราก็มีความร่วมมือกับ Alibaba ในการที่จะเป็นศูนย์ที่อบรมแล้วก็ ดูแลธุรกิจเกี่ยวเรื่อง e-commerce ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่จะผลักให้เด็กมหาลัยการค้าไทยเนี่ยปฏิบัติการจริงในโลก ไอ ที ปฏิบัติการจริงในโลก e-commerce มากขึ้นระบบรูปแบบการเรียนการสอนก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับใช้อุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราจะทำ ข้อแรกคือวิชาการที่ทันสมัย เพราะเราสนับสนุนให้อาจารย์ทุกคนเนี่ยทำการวิจัยจะต้องพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาการสมัยใหม่ตลอดเวลา โดยสอนจากคณาจารย์ที่มีประสบการณ์จริงในโลกธุรกิจ สอง เด็กนักศึกษาจะต้องถูกฝึกปฏิบัติในเรื่องของดิจิทัล ต่อมาคือประสบการณ์จริงทางด้านธุรกิจ อย่างเช่นคณะท่องเที่ยว เราเปิด ร้านอาหารที่เรียกว่า Chamber Cuisine เขาจะได้มีประสบการณ์ในการไปรันร้านอาหารจริงๆ หรือแม้กระทั่งนะครับของทางด้านนิเทศศาสตร์เขาก็จะต้องทำข่าวจริงๆนะครับทำหนังสือพิมพ์จริงๆ และก็ให้มีประสบการณ์ทางด้าน e-commerce มากขึ้น อันที่สามเนี่ยก็จะต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณธรรม การเรียนการสอนเนี่ยจะต้องให้รู้จักมารยาทและคุณธรรมในการทำงาน โดยเฉพาะยิ่งการทำงานในภาคธุรกิจ เราใช้ตามสโลแกนนั้นเด็กหัวการค้า ทุกสาขาวิชาที่จบหรือที่เรียนเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นคุ้มค่า และเป็นไปได้จริงในโลกธุรกิจจริง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเน้นความเป็นคำว่า modern เทคโนโลยีสมัยใหม่ เราเชิญคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่า วาย อี ซี คือ Young Entrepreneur Chamber of Commerce ให้มาทำงานกับเรามาเป็นผู้สอน ดังนั้นเนี่ยเราจะอยู่กับความทันสมัยของทุกรุ่น Gen X Gen Y และ Gen Z เพราะฉะนั้นมหาลัยจะเป็นมหาลัยที่ทันสมัยตลอดเวลาทั้งวิชาการและประสบการณ์จริงทางธุรกิจ ดังนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของมหาลัยการค้าไทยคือ เราก็ไม่ต้องการให้เด็กลดน้อยลงนะครับเราก็ต้องการให้เด็กเนี่ยมีจำนวนเท่าเดิม ซึ่งอยู่ในระดับประมาณ สี่พัน คนเป็นอย่างน้อย นะครับต่อปีนะครับนั่นคือเป้าหมายแรก เป้าหมายที่สองเราต้องการให้เราเป็น เอ อาร์ University เราต้องการเป็น ห้า จี University เราต้องผูกคำว่า Digital กับคำว่า Modern ซึ่งอันนี้คือเป้าหมายในช่วง สาม ปีข้างหน้านะครับอีกเป้าหมายนึงคือมหาลัยหอการค้าไทยมีวิสัยทัศน์คือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการค้าและบริการ เพราะฉะนั้นในช่วง สาม ปีข้างหน้าเนี่ยมหาลัยชั้นนำในอาเซียนนะเราต้องการเป็นมหาวิทยาลัย international มากขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จในการที่จะเปิดการเรียนการสอนในเมียนมา เราต้องถือว่าเราเป็นมหาลัยอันดับต้นๆนะครับคือเราไม่ควรจะหลุดที่หนึ่งถึงที่สามนะฮะที่เป็นมหาวิทยาลัยต่างชาตินะครับที่ไปสอนในเมียนมาเรามีการเปิดปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกที่เมียนมาเรียบร้อยนะครับดังนั้นเราต้องการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอาเซียน อย่างน้อยเราต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเปลี่ยนแล้วเราทำให้เขาเห็น เขาก็จะเปลี่ยนตาม ต่อมาเราก็ต้องคอยกำกับดูแลการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันอยู่ที่วัฒนธรรม มันก็ต้องบริหารวัฒนธรรมองค์กรนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงในวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเน้นก็คือการทำแบบ Data Analytics มากขึ้น การตัดสินใจอยู่บนฐานข้อมูล ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ย ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นอธิการบดีทำได้มากขึ้น และระบบการทำงานก็คือ เรา มีการเปลี่ยนแปลงด้วยการนำให้ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ย เป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ ด้วยการบริหารสไตล์และข้อมูลแบบไหนเนี่ยวิเคราะห์ออกมาได้ตรงประเด็นเนี่ย การเข้ามาเอา sandbox ของศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมาปรับกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มันอยู่ในแนวที่เราเชื่อว่าเราทำสำเร็จ